ให้แต่เตอร์หนาวไหม
โหพี่หนาว
ฮะ
หนาว
อาบน้ำก่อนไหม
โอ้ ซีดเลยอะ มันเย็นมากเลยอะ
ทีมงานนะครับต้องต้องมีข้าวเหนียวหมูปิ้งแล้ว
ข้าวเหนียวหมูปิ้ง อือหือ
นี่ก่อนก่อนถ่ายทำคลิปครับ
เพิ่งซื้อมาแล้วไม่ถึงนาทีเย็นชิบหาย แข็งมากเลย
ล้างหน้าหน่อยไหม
เอาต้มมาอุ่นน้ำเกลือ
อาบน้ำนี่เนี่ย
ไม่เมื่อคืนก็ไม่อาบ ไม่อาบบ่ายๆ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับพวกเรา
ครับผม
Phoenix Tie นะฮะวันนี้จะมาพบกับเกมโชว์เหมือนเดิมนะครับวันนี้เป็นอะไรนิรันดร์
ครับผม เป็นเลยกูร้อนตอนเนี้ย
ร้อนใช่ไหม เดี๋ยวจะให้เดาเครื่องดื่มชูกำลังว่ายี่ห้ออะไรทำไมอ่ะยังไม่ได้ยังไม่ได้ยังไม่ได้สปอนเซอร์ก็คือปิดปิดของเขาเลยนะอ่ะปิดยังไม่ได้ตังค์ก็
รีบเลย
ผิด
ปิดไป เออ
ยังไม่ได้ตังค์ยังไม่ตังค์
เดี๋ยวจะเทให้ทีละแบรนด์ใครจะกินแล้วทายถูกถ้าใครทายถูกรอด
รอดเลย
มีบทลงโทษอีกแล้ว
กูว่ากูทายผิดแน่นอน
ไม่เคยกินเลย
เพราะ กูโกหกไม่เป็น
โกหกไม่เป็น
โดนจับตลอดโดนจับได้ตลอดเลย
อ่ะ
โอเคโอเค
อืม
เดี๋ยวจะมาลองทีละยี่ห้อนะฮะแล้วใครทายถูกก็รอดตัวไปใครทายผิดเดี๋ยวจะมีเป๊ปซี่ให้กิน
อ่า
โดนลงโทษ
อืมผู้ชนะคนเดียวแต่แต่ละรอบ
ฮะ แล้วแต่ดิถ้าเกิดว่าทายถูกหมดก็รอดทั้งหมดไง
แล้วแต่ อ๋อก็คือแข่งแข่งทุกแบรนด์เลยแบบใครคะแนน
เออ
ไม่ถ้าไม่ไม่ถ้ากูทายถูกหมดมึงแดกไหม
เยอะสุด
ฮะกินได้กินได้
เออ
อ่า
เออ
เตรียมดูเลยครับคนดู
เออจริงนะจริงนะ
บางทีคนโดนอาจจะเป็นกรรมการก็ได้
อ่ะเดี๋ยวเริ่มยี่ห้อแรก
อ่ะ
หันหลังครับ
หันหลังนะโอเค
เออ
เล่นเลยเหรอ
เล่นเลยดิ
ไอ้เหี้ย
อย่าโกงนะ
จะที่จะเที่ยงอยู่แล้ว
อากาศดีด้วยวันนี้วันอื่นมึงก็ไม่นัดมานัดวันที่อากาศ
เออ
มาได้มาดิ
ดี
อ่ะถือไว้คนละอัน
เออ
ไว้สำหรับคนทายผิดร้อนอย่ามองดิมึงขี้โกงจังวะ
โรถไม่ขี้โกงอีกแล้ว
เออ
เออนี่ใส่นี่เนี่ยมาจากใครเนี่ย
อย่างแรกนะครับ
ได้มาจาก
ทุกคลิปเลยเนี่ย
ได้มาจากนิรันดร์
โกงทุกคลิป
แต่กูก็โดนทุกคลิปนะ
ขนาดโกงแล้วยังโดน
เออ กูวิ่งโดนอยู่
อ่ะกับหลังหัน
หนึ่งสองสามอุ้ยน้ำปลาไหมเนี่ย
เออเอาดิ
ไอ้เหี้ยน้ำปลาแน่นอนเลย
ขอคนแรก
กูกินมาเยอะอีเชฟมึงอย่ามาเล่น
อ่ะ เฮ้ยกินพร้อมกันดีกว่าเออแต่ห้ามปรึกษากันนะ
กินพร้อมกันนะกินพร้อมกันนะ อ่าโอเคดมกัน
อย่าอย่าปรึกษานะ
มันเป็นน้ำปลาใช่ไหม
อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่น้ำไม่ใช่ไม่ใช่น้ำปลาไม่ใช่น้ำปลา
ดมมึงดมเดี๋ยวไม่ใช่
เออไม่ใช่ว่ะไอ้เหี้ยเฮ้ย
อ่ะ เอากินพร้อมกันหนึ่งสองสาม
ไม่กินแล้วพูดไหม
อ่ะหนูว่า
จิบจิบได้ไหม
แล้วแต่มึงสิ
นี่รสชาติแม่งแบบ แปลกมากอ่ะ
เอาเร็ว
ไอ้เหี้ยแปลก
คือแบบ ใจตอนแรกจะเป็นอีกแบรนด์หนึ่ง
แต่แต่แต่กูไม่ให้ตอบทีละคนนะกูให้ตอบพร้อมกันนะ
อ่าตอบพร้อมกันนะอืมอืม
ตอบพร้อมกันเหรอ
ตอบพร้อมกัน
ถ้าไม่งั้นเดี๋ยวพอมึงลิโพมึงก็เอาเอ็มร้อยมึงก็เอาไอ้นั่นน่ะสิ
อ๋อมันก็ได้ดีมีสิทธิ์ของเราเราจะเรื่องไง
กูให้ตอบพร้อมกันเลย
เอ้าไอสัตว์แป๊บ
ไอ้ตอบพร้อมกันเลย
หนึ่งเลยในใจ
นึงแป๊บนึงกูลืมคิดก่อน
มีเอ็มร้อย
เออ
อ่าอ่า
กระทิงแดง
อืม
ฉลามลิโพแล้วก็อะไรวะ คาราบาว
เขาผิดขวดแล้ว
อืม
เออคาราบาวกูปิดก่อนปิดก่อน
อ่ะ
เกนั่ง
ผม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 ได้ใช้ในใจแล้วเพราะ
เกนั่งเกนั่งมาก็นั่นแหละ
กลิ่นนี้เป็นกลิ่นที่
กูแอบก่อน
เหมือนอารมณ์เพิ่งเปลี่ยนสูตรอะเหมือนแบบเคยกินล่าสุดอะ
มึงอย่าเยอะเดี๋ยวมึงผิดไอ้สัตว์
เออ
มึงหลายรอบแล้ว
มัน มันเคย
คือไอ้วิเคราะห์ดีนะ
มันเคยกินอะ
มามามา
มา
อ่ะมา
พร้อมกันนะ
น่ะ
พูดคนละชื่อเหรอ
หนึ่งก็แล้วแต่มึงดิพร้อมกันก็ได้
แล้วแต่มึงเลย มึงมึงมึงอะไรมึงเนี่ย
เบรกทำไมเนี่ย
เออกูนี่ห้าสี่สามสองเหมือนได้ดูแล้วเนี่ย
อ่า
หนึ่งสองสาม
สลามขาว
ฉลาม
เอ้ยแกเหมือนกัน
เฮ้ยทำไมทำไมฉลามเหมือนกันวะ
เอ้าเฮียเปิดฝาบ่อย
เราพูดพร้อมกันด้วยนะ
เอ
เหมือนกัน
อ
ใช่ไหมใช่ไหม
เลยอ่ะ เฉลยครับเฉลย
กูว่า
ขอเฉลยดิเฮ้ยฉลามไง
เป็นฉลามนะครับฉลามนะฮะ
เฮ้ยมึงเล่าถูกมาละ
ไอ้ถูกหมดรอด
คนดูครับ
เฮ้ยมึงเก่งมามึงเก่งจริงป่ะ
เออ
เนี่ยนะบอกเขาเพิ่งเปลี่ยนสูตรมาเขาก็ใส่กระชาย
สุดยอดจริงๆ
เอาไว้ดิ
ดำเข้ามา
เฮ้ยแต่อร่อยอร่อยฉลามอร่อย
ใช่นี่บอกแล้ว คนนี้เตรียมโดน
อ่ะโอเคจัดไปครับต่อมาเลยน้ำต่อมาเลย
น้ำต่อมานะ
รอบสอง
รอบสองมา
น้ำสอง
หันหลัง หันหลังแล้วเนี่ย
น้ำสอง
หันหลังดิ
มึงจะหันข้างก็ได้นะ
โอ้โหอันนั้นก็โกงดิโกงอีกแหละหาหาหนทางโกงตลอดเลย
เดี๋ยวกู แล้วแป๊บซี่กูถือทำไมเนี่ย
เออ
วางดีกว่า
ก็เผื่อคนผิดไง
คนผิดไอ้สัตว์หน้าเลยเหรอไอ้เหี้ยโคตรโหดเกมนี้
ใช่
โหดมากเกมนี้
อย่างที่สองนะครับ
ได้ยังได้ยังได้ยัง
น้ำปลาอีกแล้ว
กับหลังหันได้
กูไม่เชื่อมึงเลยเนี่ยกูว่าน้ำ
โอ้ยนี่คืออันนี้ไม่ใช่น้ำปลาละเหลืองๆอย่างนี้
เอามา
มึงนี่ไอ้สายแดกนี่หว่าเหี้ยเนี่ย
ไอ้ยี่นี่รู้ทุกอย่างนี่ไงกูถึงบอกว่าให้ตอบ
เออ จริง
ให้ตอบพร้อมกันไง
เนี่ย
มึง
จริง
พี่พี่ยอมรับมาดีกว่าพี่คั้นสดๆหรือเปล่า
วิเคราะห์ดิ
อ่ะ
ไม่นี่ถ้ามึงรู้เรื่องงานมึงดีขนาดนี้มึงเจริญแล้วไอ้เหี้ยเนี่ย
โอ้โห
เป็น วี เอ็ม ไปแล้ว
เป็น บีเอ็ม
เออ
รู้จริงได้ได้กินปลา
แล้วนะ
เดี๋ยว
ทูเลย
อ่าไป
แป๊บนึงนะเดี๋ยว
บีเอ็ม
ปลาทูทอด
แป๊บนึงให้กูคิดก่อนนะ
บี เอ็มย่อมาจาก
อ่า
บี เอ็ม ดับเบิลยู นั่นเองเฮ้ยแดกเลยเหรอ
อ่าเฮ้ยกินเลย
จิบกันดิ
เฮ้ยห้ามปรึกษากันนะ
โอ้โหเหี้ยแปลก
แปลกอะไร
เหมือนกลิ่นยาแป๊บนึงนะ มียี่ห้ออะไรบ้างนะ
ผมมั่นใจอันนี้
ลืมละ
ใจเย็นนะ
อย่าพึ่งนะอย่าพึ่งนะมึงอย่านะ
สะกิดสะกิดกูก็ได้
เฮ้ยไม่ได้
อะไรอะไร
ไม่ได้
อะไรบ้างนะ
เดี๋ยวเตรียมพร้อมก่อนเถอะโอ้ย
ผมก็รู้แล้วผมก็รู้แล้ว
อะไรบ้างนะ
รู้เหรอ
อืม
ยืดกี่
เอ็มร้อย
ไอ้เหี้ย
อ่าเราไล่
เอ็มร้อย
ลิโพ
มาไล่มา
ฉลาม
เอ็มร้อยลิปโพ
มิรินดาแฟนต้ากูลืมว่ะ
ไม่มีไม่มี
เอาใหม่วะไอ้ลิโพฉลามเอ็มร้อยคาราบาวแล้วก็อะไรวะ
อ่ะพอจบ
พอละ
กูได้คำตอบแล้ว
เออเขาได้คำตอบแล้ว
อ่ะ
เดี๋ยวนะมัน มันก้ำกึ่งอะ
ฉลามลิโพเอ็มร้อยคาราบาว
เออนั่นแหละ
ก็เฮียอะไรอันเนี่ยอ๋อกระทิงแดงอ่
เออ
แดงแดง
า
เออว่ะ
คือแบบไม่
เอามา
ไม่ก้ำกึ่งอะไม่คือประเด็นคือไม่
เออเหมือนเหมือนกระทิงแดงมากเลย
เออมันกระทิง
ก้ำ
เหมือนกระทิงแดง
แดงว่ะ
ไม่
เหมือนกระทิงแดง
อย่าเพิ่งเฮ้ยไม่ไม่ได้ให้ปรึกษากัน
ก้ำกึ่งชิบหายเลย
เออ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 
เออ
อ่าเตรียม
เพลงนี้
โคตรก้ำกึ่งอะ
ตัวเตรียมตัว
มามาเดี๋ยวแป๊บนึงกูคิดกันไอ้รถแม่งกูเดี๋ยวแป๊บนึงไอ้เหี้ยนี่ทำกูหล่อย
ห้าสี่สามสอง เอาถือเลยถือก่อนเลย
กูว่ารอบนี้มีคนโดนว่ะ
มา
แป๊บนึงนะ
คิดต่างได้แต่อย่าแตกแยก
อ่าคิดตังค์ได้
แป๊บนึงนะแป๊บนึงกูคิดก่อนแป๊บนึงขอขอขอสามวิแป๊บนึงนะกูกำลังลังเล
อ๋อโอเค
เอ้ยอย่าเพิ่งมึงจะเขย่าทำไมมึงมึงต้องเปิดฝาแล้วนิ้วอุดมึงถึงจะมึงถึงจะพุ่งถ้ามึงเขย่าเลยพอเปิดฝามันก็พุ่งสิ
เออ เออ
มันยังไม่ได้เปิด
แต่มึงเขย่าแล้ว
ไม่เปิดกับ
มันเขย่าทิ้งไว้
เออ
อ่ะเต็มตัว
มามามา
หนึ่งสองสาม
คาราบาว
เอ็มร้อย
คาราบาว
เอ็มร้อยโอ้เอ็มร้อย
เฮ้ย เอ็มร้อยอันนี้อะไร
คาราบาว
อันนี้อะไร
คาราบาวนะเอสไง
คาราบาวนะเอสไง
อันนี้อะไร
คาราบาวนะเอสไง
อ๋อ
แอดคาราบาวอ่ะ
เดี๋ยวเอาต่อให้ดูเมื่อกี้ทางบ้านรู้แล้ว
มีคิดมีคนต่างอีกแล้วกูตายแล้ว
มึงอย่าแค่เพิ่งเขย่า
คำตอบก็คือเฮ้ยคำตอบก็คืออย่าเพิ่ง
มึงเปิดเดี๋ยวไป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 
หนูเตรียมเลยเปิดเลยมึงอาจจะได้ใส่สองก็ได้
เดี๋ยวเดี๋ยว
อ้าว
เฮ้ยไอ้โล้นมึงไปเปลี่ยนขวดเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเอโลเอโลไม่พอ ไปเป็นขวดก่อน
แล้วมึงก็เปิดฝามึงอย่าเพิ่งเขย่าเราเอานิ้วอุดแล้วให้เขย่า
อืม เป็นเด็กบ้านนอกไม่ค่อยรู้เรื่องเดี๋ยวกูคอยดูนะ
เด็กมันนอก
ไอ้เหี้ยมีถืออยู่อย่างเงี้ย
เห็นเงาเห็นเงา
โอ้โหมึงรู้ยันเงาเลยเหรอ
โอ้โหเรื่องเงาไอ้สัตว์
โอ้โหโหดจังวะ
เย็นเงา
เห็นเขาแล้ว
อ่านะเปิดฝาแล้วหนู
เย้
เดี๋ยวเพิ่งนะ
ไอ้สัตว์
เย้ทุกคนลุ้นเลย
อันนี้อะไร
ก็นะเอสไงคาราบาว
คาราบาวใช่ไหม
เป๊ปซี่
อะเนี่ยแป๊บสิถูกแล้วถูกถูก
เอ
เออคาราบาวไง
เก่งมาก อันนี้อะไร
เอ็มร้อยห้าสิบ
อันนี้รสชาติที่คุ้นเคย
รสชาติที่คุ้นเคยคิดว่าซื้อกินได้ทุกวัน
คำตอบก็คือเฮ้ยอันนี้ส่วนนี้สนุกส่วนนี้สนุก
เอ้า หนุกอ่ะมึงอะสนุกคนเดียวเฮียกูเปียก
สนุก เป็น
เอา
คาราบาวเอาวะ
โอ้ย
เดี๋ยว
เอ
เดี๋ยว
อ
มันนี่ทำไมไม่มีกลิ่นโสมอ่ะ
ไม่มีคาราบาว
แล้ววันนี้นะอากาศในกรุงเทพนะประมาณสิบเจ็ดองศา
สิบเจ็ดองศาตอนนี้คือ เจ็บตรงนี้
เอาไง
เอาช้างไอ้สัตว์
อ้าวช้างมาแล้ว
ขอบคุณครับสวัสดีลูกค้าครับ
มึงสั่ง มึงขนาดนี้ได้เหรอเชฟ
นี่คือ
ลงทุนมาก
นี่ลงทุนขนาดนี้เลยเหรอ
ของมึงวางเลยหนูได้ใช้อีกแน่นอน
เย็น
หมดยัง
เย็นคนเย็น
ผ่านไปแล้วสองสองยี่ห้อ
สอง
อืม
สุดท้ายไหมตอนนี้
อันสุดท้ายเลย
อ่าสุดท้ายมีสามอัน
อ่ะ
สุดท้ายสุดท้ายเนี่ยไฮไลท์นิดนึง
อะไรยังไงวะ
จะใส่สองยี่ห้อมา
โอ้ยสัตว์
โอ้โห
กิน
แต่ถ้าเกิดถูกหมด
ถ้าถูกหมดเดี๋ยวโดนเลย
อ่า
แต่ต้องถูกแบบสองสองสองเลยนะแบบเอ็มร้อยคาราบาวคาราบาวเอ็มร้อยอะไรเงี้ยถ้างั้นกูยอมโดนเลยกูให้สามขวดใส่กูเลยแต่ต้องถูกแบบสองสองสองนะไม่ใช่ว่าไอ้รันเอ็มร้อยถูกไอ้นูลิโพถูกไม่ได้นะ
อ่าก็คือทุกคนต้องตอบเหมือนกัน อืม โอ้ ยอมโดนด้วย อ่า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  ต้องถูกสองสองสองทุกคน
ใช่
ปรึกษาได้ไหมคำนี้
อันนี้ปรึกษาได้
เออ
คือพูดออกมา
ร่วมมือกันได้ร่วมมือกันได้
อันนี้เหมือนพวกมึงเล่นกับกูเลยนะ
เอาใจเป็น
ไม่เล่นหรอกกู
สามหนึ่งเลยเหรอ
เอาใจเป็นแฟนครับ
กูไม่อยากให้มึงโดนเลย
เดี๋ยว
อย่าไป
เริ่มเลยครับหันหลัง
อย่าไปปรึกษาดู
เฮ้ยรันอย่าเอียงมาหันไปมึงมองกระจกรถมึงเดี๋ยวเห็นกูอยู่
ไหนสัตว์กู
โอ้โหเห็นชัดเลยตัวใหญ่มาก
เนี่ยเปิดใหม่ดิเสียง
เออเปิดไมค์เปิดไมค์
เฮ้ยกูยังไม่โดนเลยนี่หว่า
เออ
เอออะไรวะที่ยังไม่เปิด
ถ้ากูรู้เรื่องงานดีขนาดนี้นะ
ก็เหรอ
โอ้กูเติบโตไปแล้วไอ้เหี้ย
แป๊บหนึ่ง
มันจะเป็นน้ำปลาก็ได้รอบเนี้ยกูคิดอยู่
เออน้ำปลากับเยี่ยวผม
มันเปิดใหม่นะ
มึงอย่าไปเอาอะไรกับมันเชฟอะ
ก็เหมือนกันเนี่ย
เฮ้ยเสียงเปิดฝานี่มัน
เสียงเปิดใหม่ไง
เฮ้ยเสียงเปิดฟ้านี่แบบชัดมากเลย
ไม่เอาขวาเดิมนะ
อะไรนะ ไม่มีอยู่แล้ว
แม่กูว่ามีแน่นอน
เหลือสามยี่ห้อสุดท้าย
อืม
อ๋อใส่ห้องอ๋อนี่คือใส่เหมือนกันใช่ไหม
ใช่
โอเค
เอาสามยี่ห้อหรือสองยี่ห้อ
สองยี่ห้อ
ฮะ
จบคลิปนี้นี่คือบอกเลยว่า คืนนี้หลับตีห้า
เอาสองเอาสองหรือสาม
ตีห้าในคืนนี้ดีจัด
โอ้วันนั้นกูกินกับนี่รังต้มอ่ะ
คนมันหล่อเนาะ
นี่นะครับสองยี่ห้อนี้นะฮะ
คนมันหล่ออ่ะ
เอออย่าหันนะครับอย่าหันนะครับอย่าหันนะครับ
ยอด
เอามา หันได้ แหมกูสนุกจริงๆเกมนี้กูชอบ
หนึ่งในนี้มีเอ็มร้อยเพราะสีมันจืด
สีจืดอีกแล้วเหรอ
และกลิ่นก็หวานหวานกลิ่นเอ็มร้อยเพราะกู
อ่าให้ให้ปรึกษากันเลย
เดี๋ยวก่อนกูอันนี้ก่อนแฟร์ๆหน่อย
อืมอ่ะ
ขวดใหม่ทั้งหมด
ขวดมาก็เอาเมื่อกี้ได้ยินเสียงเปิดฝาไหม
มึงให้กูมึงมึงไม่มึง ไม่มึงต้องให้กูบ้างดิ
ได้ยินเสียงเปิดฝาไหม
ฮะ
ได้ยินเสียงเปิดฝาไหมตะกี้
ไม่ยึดขวดเดียว
เอออีกขวดหนึ่ง
รู้แล้ว
ไม่เปิด
รู้แล้ว รู้แล้ว
อ่ะใหม่ขวดหนึ่งเก่าขวดหนึ่งอ่า
อ้าว เออ เออมึงงี้ดีวะ
เออ
ไม่ให้กูเล่นบ้างดิ
อ่าได้ได้ได้
ให้กูโดนอย่างเดียวเลย
กูจำไม่ได้เมื่อกี้อะไรวะ
เกียอันหนึ่งคารา
เอา
อ่า
บาวเฮ้ย
ไปนึงกิมคิมก่อน
เฮ้ยเอ้ยอะไรวะฉลามฉลาม
เฮ้ยรอบนี้ฉลองว่าชนมาดีกว่าเพราะว่าไอเชฟโดนแน่กูว่า
เออเอามา We are the champions
กูเก็บไมค์ก่อนไอ้สัตว์เสียวเหมือนกัน
เนี่ยมีมีฉลามขาว
เดี๋ยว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 
มันมีโสมมีกลิ่นโสม
ฉลามขาวนะ
โสมอีกแล้วเหรอ
อันนี้อันแรกอันแรกเราตอบเลยนะอันแรกอ่ะ
ฉลาม
ฉลาม
เออมีมีฉลามมีฉลาม
อันแรกเออมีฉลาม
มันมีแน่นอน
แน่นอนอันหนึ่งเออ
อ่าอย่างที่สอง
แต่ไอ้เปรี้ยวๆเนี่ย
ฉลามกับไอเอ็มร้อย
เอ็มร้อยเออเพราะว่ามันหวานใช่ไหมเออเอ็มร้อยมันหวานเอ็มร้อย
อืม โดนไอเชฟโดน
หวานกับเพื่อน
กูว่าฉลามกับเอ็มร้อย
อืม จริง
เอาแล้วฉลามกับ
ฉลามกับเอ็มร้อย
ๆฉลามกับเอ็มร้อยเดี๋ยว
เอ็มร้อย
วางก่อน
เดี๋ยวเดี๋ยวมันมันมีมันเหมือนมี
อย่าเพิ่ง
มึงไม่ต้องเปิดหรอกมึงจะทำฟอร์มพี่สัตว์กูรู้
มันเหมือนมีมันเหมือน
มึงมึงจะทำฟอร์ม
มันเหมือนมีกลิ่นคารา
เรา
เดี๋ยว
บาว
อัดอัดปะเนี่ยถ้าไม่ถ้าไม่ได้อัดเดี๋ยวจะได้ถ่ายใหม่
ถ้า ไม่เป็นไร
ถ่ายใหม่ก็ได้
ชาวบ้านทางบ้านรู้มึงมึงอ่ะ
ทาง
อัดยัง
เปิดอะไร
บ้านรู้
อัดยัง เอาอัดแล้วอีกไอ้เหี้ยเอ้ย
อ่ะ
ทางทางบ้านรู้
เดี๋ยวมันเหมือนมีกลิ่นคาราบาว
มึงไม่ต้องผสมเยอะเอ็มร้อยกับไอ้ตั้นแรกอะอะไรนะ
อ่ะ
อ่ะฉลาม
เออเอ็มร้อยกับฉลาม
เดี๋ยวขอกินอีกนิดนึง กูยังไม่
<laughs> พี่หิวแหละดูทรง
ขอไม่ไม่ขอวิเคราะห์
เออมึงวิเคราะห์หน่อยน่าจะไม่ใช่
สามคู่ร้อยไป
อืม
น่าจะไม่
กูว่าคาราบาว กับ
อีกอะ
เอ็มร้อยเพราะว่ามันมีกลิ่นที่มันเข้ม
เออ
มึงเอาอีกไอ้เหี้ยเนี่ย
เออ
ทำเราสับสน
น้าแอดใช่ไหมน้าแอดใช่ไหม
นะแอดอีกแหละ
เออ
แต่มันมีกลิ่นเหมือน
มันมีกลิ่นกระชายดำ
ไม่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 
เออเออ
ฉลามมัน
มันมีกลิ่น พี่มันมีกลิ่นกระชายดำ
เออมันมีกลิ่นใช่ไหม
ฉลามฉลามฉลาม
มันมีกลิ่นฉลาม
ใช่เหรอคิดดีๆ
ฉลาม
เออ
ฉลามเอ็มร้อย
ฉลามเอ็มร้อย
เออ
จบฉลามร้อยจบ
ฉลามกับเอ็มร้อยจบ
มาเฉลยมา
เชื่อกู
ถอดมา
ฉลามเอ็มร้อย
เดี๋ยว
ถอดมามา
มาดูเฉลยกันครับ
ฉลาม
ถอดใหม่
มึง
ฉลามเอ็มร้อย
ถอดใหม่วะ
เฮ้ยมึงเขย่าเบาๆ
นานๆนี่นานๆนี่
ทำไมอ่ะ
แม่
จับพี่เชฟแล้วเว้ย
เดี๋ยวมันเปียกไงสงสารมันไง
อ๋อสงสารเขาอ่ะเนาะ
อ่ะ
เออเฮียลูกลูกน้อย
เอออ้าวหล่นเลย
ลูกเด็กเล็กแดงอยู่ทำเป็นอะไรไปแม่งอะไร
อ่าอย่างแรกอะไรนะ
ฉลาม
ฉลาม
ฉลามไง
ไอ้เหี้ย <laughs> อย่างแรกเป็นฉลาม
อ้าว
ฉลาม
นะครับ
อ้าว
ฉลามเอ็มร้อย
กูเขย่ารอละ
อย่างที่สอง
เอ็มร้อย
เอ็มร้อยดิ มึงก็สลับขวดมึงอย่าโกงนะเขาบ้างรู้นะ
อย่างที่สอง เขารู้เขารู้เขารู้ก่อนมึง
เขารู้เหรอ เฮ้ยทำไมผมไม่กินอ่ะ
อย่างที่สองเป็นกระทิงแด
เฮีย เฮีย
งกูมาให้กูให้หมดมา
มึงไอ้สัตว์เดี๋ยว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 
เดี๋ยวเดี๋ยว
กูชอบ โอ้ยเหลือด้วยเยอะไหม
โอ้ย
เล่นกูมึงจะเล่นกู
โอ้รองเท้าเต็มรถ
เรียบร้อยครับผม
ตอนแรกเราแหงแล้ว
เรียบร้อย
ตอนแรกก็ยังลังเสนอว่าพี่กระทิงแดง
กูเก็บไม้แล้วรันเล่นได้เลยเนี่ยเก็บไม้แล้ว
เดี๋ยว
อันเดียวกันเลยเนี่ย
ตอนแรกก็ว่าระแวงแบบ
นี่รอยแกะเรียบร้อยนี่ไม่ลอกใส่ไปด้วย
ตอนแรกว่าจะทักอยู่ว่ากระทิง
เมื่อกี้อะไรนะ เอ็มร้อยใช่ไหม
กูบอกแล้ว
เอ็มร้อย
เอ็มร้อยดิ
เอ็มร้อย
เอ็มร้อยดิ
กล้องตามมาครับกล้องตามมานี่
กระทิงแดง
เห็นไหมเราเราอย่างน้อยเราก็แม่นโสมเนี่ยชัดมาก
กล้องตามมานี่ เอ็มร้อยอ่ะ เหลือไว้ให้นูกิน
อืม
เอา
นูบอกขอกินเอ็มร้อยอ่ะ
เอาแล้วมีของมากินตอนไหนอะ
นี่ไง
ก็ตอนที่ของเขามาไงฝ่ายฝ่ายพ็อป
เออ
โอ้
ก็เลยเก็บไว้ให้หนู
บอกเขาว่าขอเอ็มร้อยขวดนึง
กูบอกเลยมีคอม
เออ
โอเค
กด sub
ดูคลิปต่อไปครับผมสวัสดีครับ
กด sub กด subscribe ด้วยนะครับ
นี่ เอ็มร้อยนะฮะอันนี้มั่นใจมากนูผมมั่นใจมากเอ็มร้อย
มันมั่นใจมากๆเอ็มร้อยครับ
เป็นไง
อ๋อ
วิเคราะห์วิเคราะห์เอ็มร้อย
โดน
เปิดล็อกเปิดล็อก
อ๋อนี่อ๋ออ๋อนี่คืออ๋อนี่คือไอ้ขวดที่เปิดอะคือคือคือเปิดเฉยๆ
เอามาเปิดเฉยๆ ไม่เท
นี่ไงขวดที่เปิดเฉยๆไอ้ขวดนี้ไม่เปิด
อืม
กด sub กด subscribe ด้วยนะครับ
โอเค อย่าลืม
กดติดตาม
กด กดไลค์กด subscribe แล้วก็กดแชร์กดติดตามให้พวกเราด้วยนะครับเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากพวกเรานะ Phoenix Tie เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม
ครับ ครับ โอ้ล้างตัวก่อน